ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะ ท่านผู้ชมคะ ความจงรักภักดีที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ประชาชนทุกคนนะคะ ทุกหมู่เหล่าทุกองค์กร ได้มีความจงรักภักดี แล้วก็ถวายสักการะรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณมาโดยตลอดนับจากวันที่พระองค์ท่านสวรรคตจนกระทั่งปัจจุบัน โดยไม่เลือกสัญชาติ ไม่เลือกเชื้อชาติ ไม่เลือกศาสนา ทุกคนที่อยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ล้วนจงรักภักดี และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นค่ะ วันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นคนไทยเชื้อสายอินเดียนะคะ คือเหมือนชาวอินเดียที่เกิดในเมืองไทยนี่แหละค่ะ แต่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่จงรักภักดีแค่พูดค่ะท่านได้ ทำให้เห็นทำเป็นรูปธรรมในหลายเรื่อง ในวันนี้ขอต้อนรับคุณรามินเดอร์ ซิงห์ สัจญาณศรีสกุล สัจเทพ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ต้องเอ่อเรียนถามคุณรามินค่ะว่า เกิดในเมืองไทย แล้วคุณพ่อคุณแม่เป็นคนอินเดียในเมืองไทย หรือว่าย้ายมามาอยู่เมืองไทยคะ
ย้ายย้ายมาอยู่เมืองไทยครับได้ประมาณเจ็ดสิบเอง
คุณพ่อรุ่นคุณพ่อคุณแม่นี่ย้ายมา
คุณคุณแม่เกิดเมืองไทย
คุณแม่เกิดเมืองไทย
ที่เชียงใหม่
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะเอ่อทางทาง ตาผม
ค่ะ คุณตา
ครอบครัวอะไรนี่มาอยู่เมืองไทยเกือบร้อยปีแล้วครับ
อ๋อ มารุ่น
ค่ะ
เก่าแก่เลย
เก่าแก่
แล้วก็อยู่เชียงใหม่
อยู่เชียงใหม่ตั้งแต่สมัยรห้า
ค่ะตอนนั้นอยู่เชียงใหม่ทำอะไรกันคะ
ก็ทำการค้าผ้าการค้าอะไรเล็กๆน้อยๆสมัยโอ้โหเกือบร้อยปีที่แล้วผมก็ไม่ทราบ
ทำการค้าผ้า ค่ะ เกือบร้อยปีเรียกว่ามาตั้งสมัยรัชกาลที่ห้าส่วนคุณรามินก็เกิดในเมืองไทย
ครับ ผมเกิดในเมืองไทยครับ
แล้วคุณพ่อมาจาก
คุณพ่อมาจากอินเดีย
อ๋อค่ะ
ตั้งแต่ตอนอังกฤษให้เอกราชอินเดียแล้วก็อินเดียกับปากีสถานแบ่งแยกกัน
อ๋อค่ะ
พอดีคุณป้าผมแต่งมาที่เมืองไทยก่อนแล้ว
ค่ะ
มาอยู่ที่เชียงใหม่
ก็ค่ะ
เสร็จแล้วท่าน บอกว่าให้น้องๆมาอยู่ที่นี่
อ๋อ คุณพ่อก็เลยได้ตามมาค่ะ
สมัยคุณพ่อคุณอา ก็เลยมากันแต่ปู่ย่าไม่มา
อ๋อค่ะ ก็เรียกว่าคุณรามินได้มาเกิดในเมืองไทย
ครับ เกิดเมืองไทยครับ
โดย ในสมัยของรัชกาลที่เก้า
ใช่ครับ
ค่ะ
ในสมัย
แล้ว ได้เรียนหนังสือที่เมืองไทยได้ทำกิจกรรมอะไรที่เชียงใหม่หรือยังไงคะ ตอนเล็กๆเนี่ยได้เรียนยังไงคะ
ผม
เรียนเรียน
เรียนเรียนเมืองไทยเลยฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปหนึ่งถึงป ห้า ผมอยู่โรงเรียนซิก
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วก็ปหกไป
ที่เชียงใหม่เหรอคะ
ไม่กรุงเทพครับ
โรงเรียนกรุงเทพค่ะ
ครับแถวพาหุรัด
อ๋อค่ะ
หลังจากป หก แล้วคุณพ่อให้เปลี่ยนไปอยู่โรงเรียนเซนต์จอห์น
อ๋อค่ะ
นะฮะถึงมศสามซึ่งปัจจุบันมสี่หรือมห้า
อาค่ะ คือ คือก็เท่ากับมีเพื่อน มีเพื่อนเป็นคนไทยเพราะถ้าเรียนเซนต์จอห์นนี่ก็มีเพื่อนเป็นคนไทยแล้วหลังจากจบจากเซนต์จอห์นแล้วไปเรียนต่อที่ไหน
คนไทยฮะ ใช่ฮะ ผมได้ไปฝึกภาษาที่อินเดียประมาณปีครึ่ง
ค่ะ
อยู่กับคุณปู่กับคุณย่า
อ๋อ ค่ะ
ไปอยู่ที่นั่น
แล้วก็กลับมาทำธุรกิจต่อ
ทำธุรกิจที่นี่ครับพอดีผมเป็นลูกคนโตแล้วก็
อ๋อค่ะ มีน้องหลายคน
น้องๆทุกคนเรียนที่อินเดียเรียนเมืองไทยด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไปต่อที่อินเดียแต่ผมคนเดียวที่ว่าเรียนอยู่เมืองไทย
ค่ะ แล้วคุณรามินทำธุรกิจอะไรคะ
แค่ปีกว่า
เอ่อ ต ในปัจจุบัน
ๆมีทั้งค้าผ้า
ค่ะ
อสังหาริมทรัพย์ด้วย
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็เรียกว่าทำกันมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ
ครับ
แล้วก็มาถึงรุ่น
ครับตอนนี้ลูกชายก็แตกไลน์ไปทำพวก service apartment โรงแรมนะครับผม
อ๋อค่ะ ได้ทราบว่าคุณรามินได้ไปเข้าอบรมอยู่ในจุฬา คือภูมิพลังแผ่นดิน
ภูมิพลังสี่
รุ่นที่สี่
รุ่นที่สี่ครับ
ค่ะ เอ่อ ภูมิพลังแผ่นดินรุ่นที่สี่ที่จุฬาที่คุณ ที่คุณรามินไปเข้าไปอบรมหรือไปเรียนเนี่ย ใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
ประมาณ
หกเดือนหกเดือนใช่ไหมคะ
หกหกเดือนกว่าฮะเจ็ดเดือนประมาณ
หกหกเจ็ด เดือน
ครับผม
ได้อะไรจากตรงนั้น ใน ในแนวคิดที่ ที่ในกลุ่มของภูมิพลังแผ่นดิน
ผม ได้ความรู้และสิ่งที่ไม่รู้เกี่ยวกับ พระมหากษัตริย์ไทย
อ๋อค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่สมัยก่อนคือผมตอนเด็กเรียนอยู่แล้วโรงเรียนไทยได้รู้จักประวัติศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
เรียนประวัติศาสตร์แต่พอมาสัมผัสกับที่ภูมิพลังเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้ความรู้เพิ่มเติม ที่ว่าพระมหากษัตริย์องค์ก่อนๆนะฮะตั้งแต่รัชกาลต้นๆมาถึงปัจจุบันได้ทำอะไรไว้มั่งเยอะแยะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ได้ทำไว้หลายอย่าง
ค่ะ
โดยที่ พวกเรา ชาวไทยหลายท่าน ยังไม่รู้
ค่ะ
แต่จริงๆข้างในท่านได้เป็นผู้ให้ ให้หลายอย่าง หนึ่งให้วิชา
ค่ะ
นะฮะให้อาชีพคน
ค่ะ
ให้การพัฒนาประเทศโดยที่พวกเรา ตอนกลางคืนยังหลับอยู่
ค่ะ
ท่านยัง ตื่นขึ้นมา ทำนี่ผมได้ยินนะฮะ
ค่ะ
ว่าได้ออกไปสำรวจข้างนอกโดยที่ไม่มีใครรู้
ค่ะ
ได้จัดการหลายๆเรื่องครับ
ค่ะ
ซึ่งได้จากภูมิพลังมาเยอะครับ
อ๋อ ค่ะ ก็คือการที่เข้าไปอบรมในกลุ่มภูมิพลังแผ่นดิน เขาก็จะ อ่า ให้ได้รู้ถึงพระกรณียกิจของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า
ครับ
ว่าท่านทรงทำอะไร
ครับผม
กับแผ่นดินบ้าง อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช่
แล้ว เอ่อ โดย การที่คุณรามินนะคะ เท่าที่ทราบเนี่ยเป็นคนที่ใจบุญชอบทำการกุศล สิ่งเหล่านี้ค่ะ ได้แรงบันดาลใจจากไหนคะ คือ คือต้องเรียนว่าคนทั่วไปบอกว่าคนอินเดียเนี่ยจะโหดร้าย คนอินเดียนี่จะอะไรนะ
ไม่จริงครับ
คนอินเดียนี่ก็จะ เอ่อ อะไร บางคนบอกว่า
ดุ
ดุ
อ่า
งก แล้วก็อะไรอ่ะ เอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณรามินไม่เป็น ที่รายการได้เชิญมา เพราะรายการเนี้ยเราชื่อรายการรักเมืองไทย รักคนดีมีคุณธรรม
ครับ
ก็แปลว่าคุณรามินได้รับเชิญมาเป็นแขกรับเชิญในรายการก็คือเป็นหนึ่งในคนดีมีคุณธรรม ที่ทางรายการนำมาเพื่อให้มาบอกประสบการณ์ แนวคิดอุดมการณ์ เพราะฉะนั้นต้องเรียนถามว่าที่เอ่อตลอดเวลาทำบุญช่วยสาธารณกุศลนู่นนี่เนี่ย แนวคิดนี้ค่ะ แรงบันดาลใจเนี่ยมาจากอะไร มาจากคุณพ่อคุณแม่ หรือมาจากเราไปเห็น หรือมาจากความประทับใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาจากหลายๆเรื่องนะครับเรื่องแรกผมจะบอกว่าที่ว่าชาวคนอินเดียที่ว่าจะดุร้ายหรือ
ใช่
อะไรแล้วแต่คิด
ค่ะค่ะ
ถ้ามองแบบเหรียญมีสองด้าน
ใช่ค่ะ
มองด้านหนึ่งก็จะคิดเพราะว่าชาวอินเดียนี่จะไม่ค่อยแสดงออก
ค่ะ
จะเก็บ
อ๋อ
เนื้อเก็บตัว
ค่ะ
แต่เรื่องทำบุญก็หนึ่งได้มาจากศาสนา
ค่ะ
ไม่ว่าศาสนาซิกศาสนาพุทธหรืออะไรผมว่าทุกศาสนาสอนให้คนเราทำความดี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทำความดีเมื่อมีมีเวลาและมีโอกาส
ค่ะ
อีกอย่างก็ได้จากทางพ่อแม่ปู่ย่า
ค่ะ
สอนตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดได้จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่เก้าค่ะ
รัชกาลที่เก้า ครับผม ที่ว่าท่าน ทุกวินาทีทุกนาทีท่านได้ มีโอกาสท่านทำ
ค่ะ
ก็ได้เป็นแรงบันดาลใจ ก็อยู่ในสายเลือด
ค่ะ
ที่ว่าผมต้องคือถ้ามีโอกาสผมต้องทำบุญ
ค่ะ ได้ทราบว่าคุณรามินเนี่ยจะไปอินเดียบ่อยๆ ไปทำบุญ
ครับผม
ทั้งๆที่นับถือศาสนาซิกข์ แต่ที่ไปทำนั้นคือศาสนาพุทธ
ถูกต้อง ครับทั้งสองศาสนาแต่ว่าผมเมนอย่างน้อยปีหนึ่งสักครั้งหนึ่งผมจะไปสี่สังเวยไปไหว้
ค่ะ
องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ
นะครับแล้วก็ แล้วแต่ ถ้าบ้านเมืองไม่ดีผมก็ไปขอให้มีความสุข
ค่ะ อ๋อ ถ้ามีเหตุการณ์รุนแรง
มีความสงบสุข
มีเหตุการณ์ไม่สงบก็จะไปค่ะ
หรือว่าพระบาทสมเด็จพระ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านทรง ไม่แข็งแรงผมก็ไปสวดมนต์อะไรมั่ง
ค่ะ
แล้วแต่แล้วแต่กรณีแต่ละครั้งแล้วไม่เหมือนกัน
ก็คือไปที่อินเดียไปที่อินเดีย
ไปอินเดียด้วยอยู่ที่นี่ด้วย
ค่ะ
ไปใส่บาตรอะไรด้วย
ค่ะ ตรงนี้ค่ะ คือ ทำเฉพาะคุณรามิน หรือว่าครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ ลูกภรรยาทำอย่างนี้ด้วยไหมคะ หรือว่าเรามีความรู้สึกอย่างนี้
เริ่มจากผม
ค่ะ
ลูกๆก็ทำบางบางครั้ง
ค่ะ
แต่โดยเฉพาะลูกสาวนี่จะทำเขาเอ่ออยู่ออสเตรเลียเขาก็ทำที่นู่น
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ลูกสาวไปเรียนอยู่ที่ออสเตรเลีย
ภรรยา อยู่ออสเตรเลียเรียนจบแล้วครับ
ค่ะเรียนจบแล้ว
ครับพอดีลูกเขยเรียนต่อด้านหมอ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลามีโอกาส ทั้งลูกสาวลูกเขยก็ไปวัดพุทธไปทำบุญที่นั่นกัน
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็คงได้จากผมมั่งผมก็ได้จากคุณพ่อคุณแม่มั่งและได้จากหลายๆทาง
ค่ะ ค่ะ ลูกสาวนี่ เอ่อ ลูก ลูกเขยเป็นหมอ
ลูกเขยเป็นหมอครับ
แล้วลูกสาวล่ะคะทำงานอะไร
เอ่อเป็นจบ พี เอช ดี ด็อกเตอร์เหมือนกันนะฮะ
ด็อกเตอร์เหมือนกันค่ะ
แต่ว่าก็ตอนนี้เลี้ยงเด็กอยู่แต่ว่าเมื่อก่อนยังทำงานอยู่ในมหาวิทยาลัย
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ยังมาเหมือนกันพาร์ทไทม์มาเอ่อมาเลคเชอร์เป็นกรณี
ค่ะ
พิเศษ
ก็ถือว่าก็มีความศรัทธาในพุทธศาสนาด้วย
มีครับโดยเฉพาะลูกสาวผมนี่เคร่งพุทธเลย
ค่ะ เคร่งพุทธเลยนะคะ
<laughs> ส่วนลูกชายก็แล้วแต่
ค่ะ
เหมือนคล้ายสไตล์คล้ายๆผม
ค่ะมีลูกกี่คนคะคุณรามินลูก
ผมมีสองคนครับลูกชายกับลูกสาว
อ๋อลูกชายหนึ่งลูกสาวหนึ่ง
ครับมีหลานด้วยห้าคนละ
ค่ะ อ๋อโอ้ ค่ะ ลูกชายก็แต่งงานแล้ว
ลูกชายแต่งแล้วครับลูกชายคนโตครับ
ค่ะ เอ่อ สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันต้องเกิดจากที่เราได้รับการอบรมสั่งสอนมา
จากผู้ใหญ่
จากผู้ใหญ่ แล้วก็พอถึงรุ่นคุณรามินก็ปฏิบัติต่อ
แน่นอนฮะ ถ่ายทอดต่อ
ค่ะ
ครับ
แล้วเอ่อ
คนอินเดียส่วนมากจะสอนตั้งแต่เกิดแล้วให้เข้าวัด
อ๋อ
เข้าไปทำบุญ
ค่ะ
ตั้งแต่ยังเรียกว่ายังนั่งยังไม่ได้ก็พาเข้าวัดกันแล้ว
ค่ะ
นะฮะสมัยก็เหมือนกับสมัยก่อนบ้านเราก็เหมือนกันตามต่างจังหวัดอะไรเวลามีลูกหลานก็พาเด็กจูงมือเข้าวัดกัน
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้น้อยลง
ค่ะ
แต่อย่างคนอินเดียนี่จะเคร่งหน่อยต้องพาลูกหลานเข้าไปให้ซึมซับเรื่องศาสนาเรื่องการทำบุญทำความดีสำคัญที่สุดคือการทำความดี
ค่ะ ได้ทราบว่าช่วงที่หลังจากในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคต คุณรามินก็ได้ไปช่วยแจกอาหารแจกของที่สนามหลวง
ใช่ครับ ครับใช่
ค่ะมีการให้อะไรกันบ้างคะ จะไปทำอะไรกันบ้าง
จากสมาคมจากกลุ่มเพื่อนกันก็ร่วมกันไปแจก
ค่ะ
ทุกวันครับประมาณพันชุดได้บวกลบ
ค่ะ
แล้วแต่เวลาคนปรุงอาหารจากครัวมาบางทีก็ต่ำบางทีพันห้าร้อยชุด
ค่ะ แล้วไปที่ที่มีมีมีเต็นท์เหรอคะมีมีบูธของเราไหม
ไม่ฮะผมถือไปที่ไหนก็ได้ที่ไหนต้องการบางทีก็มีเต็นท์ภูมิพลังก็เรียก
อ๋อ ค่ะ
ทางกรมศาสนาก็เรียก
ค่ะ
นะเชิญเชิญให้ไปแจก
อ๋อ
แพทยสภาก็มี
ก็ค่ะ
ทางแพทยสภาก็ด้วยและทางตำรวจด้วย
คือไม่ไม่ไม่ ไม่ได้มีซุ้มเป็นของตัวเอง แต่ว่ากลุ่มซุ้มไหนที่เราไปจอยได้เราก็เอาไปช่วยเขา
อ่า จอยได้หรือว่าประชาชนมาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วบางมีมีในสนามหลวงมีหลายเต็นท์ที่แจกกันแต่บางคนไปของไปไม่ทั่วถึง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
พวกผมก็ที่ไหนก็ได้แจกหมด
มากี่วันแล้วคะที่แจกวันละพันชุดมากี่วันคะ
เอ่อสามอาทิตย์แล้วครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ประมาณสองอาทิตย์นี้ผมไปอินเดียเพิ่งกลับมาจากเอ่อพุทธคยาไปเอ่อสวดพระอภิธรรมให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ รัชกาลที่เก้า
รัชกาลที่เก้าครับและ
สวดพระอภิธรรมถวายให้ท่าน
ถวายให้ท่านครับ
ค่ะ ที่อินเดีย
และ ที่พุทธคยาวัดไทยพุทธคยาและและเลี้ยงเด็กผู้ยากไร้
พุทธคยา อ๋อค่ะ ค่ะ
ประมาณ ผมว่าประมาณพันคนนะเด็กเด็กผู้ยากไร้นะฮะ
ค่ะ ในอินเดียมีเยอะมาก
แต่แต่ในพุทธคยานี่จะมีเยอะทางวัดไทยพุทธคยาจะ
ค่ะ แล้วเราก็เลี้ยงอาหารเขาเหรอคะแล้วใครเป็นคนทำคะ
จัดการนะ เลี้ยงอาหาร
ถ้า พ พันคนในวัดไทยเราจ่ายเงินให้เขา
ในวัดไทยครับ แล้ว จ่ายแล้วก็ไปแจกเองด้วย
อ๋อค่ะ
ต้องแจกเอง
ค่ะ
เพราะว่าไม่คือเด็กจะนั่งจะนั่ง
แล้วมีคนเลี้ยงเขาทุกมื้อไหมคะ หรือว่าบางวันเท่านั้น
ที่ผมได้ยินมาแล้วแต่มีเจ้าภาพอย่างผมเดือนละครั้งต้องเลี้ยงอยู่แล้วทุกเดือน
อืม ค่ะ อ๋อ
นี่มาสามปีแล้ว
เท่ากับว่าเท่ากับว่าคุณรามินจะต้องบินไปอินเดีย
สองปีกว่า
ไปพุทธคยาเนี่ยเดือนละครั้ง
ไม่ บางทีผมส่งเงินไปก่อนแล้วให้เขาเลี้ยงให้
อ๋อค่ะให้เขาเลี้ยง อ๋อ ค่ะๆค่ะ
แต่อย่างน้อยอ่ะปีละหนึ่งครั้งผมต้องไปอย่างปีนี้ผมไปมาสามสี่ครั้งแล้ว
ค่ะ ค่ะ ไปให้เขาสวดถวาย
ครับใช่
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วไปที่นั่นมาแล้วก็ไปวัดซิก
นอกจาก ค่ะ
ไปไหว้
ค่ะ อืม
ที่ศาสดาองค์ที่สิบก็เพื่อ ถวายกุศลให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับผมไปสองที่เลยครับ
รัชกาลที่เก้าค่ะ อืม ค่ะ ก็ถือว่าได้ทำต่อเนื่องทำต่อเนื่อง
ครับแล้วไปนั่งสมาธิอะไรเพื่อให้ท่านเหมือนกัน
ค่ะ ทีนี้ เอ่อ ปกติเนี่ย คนที่ทำธุรกิจเนี่ย ชีวิตจะต้องในคิดแต่ตัวเลข สมองคิดแต่ตัวเลข เอ่อ มีการแข่งขัน
ครับ
มีการที่จะต้อง เอ่อ หากำไร
อ่า
หา เอ่อ ผลประโยชน์ หาเงิน
ครับ
ส่วนตรงนี้ค่ะ คุณรามินได้แบ่งแยกกับส่วนที่เป็นกุศลยังไงคะ เพราะว่า เพราะว่าอย่างที่ว่าไปคนอินเดียทุกวันคิดตัวเลขต้องคิดดอกเบี้ย แล้วของคุณรามินเนี่ยมาคิดว่า เออ จะไปทำบุญตรงนี้ จะไปเลี้ยงเด็กยากจน จะไปทำบุญถวาย จะเอาอาหาร เนี่ยค่ะ แนวคิดตรงนี้มันจะแบ่งแยกยังไง เพราะอยากจะให้คนที่ดูรายการของเราเนี่ย ซึ่งบางคนน่ะก็อาจจะ คิดแต่ไม่ได้ทำ หรือไม่ได้คิดด้วย แล้วก็ไม่ได้ทำด้วย ค่ะ
ผมไม่พูดถึง ส่วนใหญ่ผมพูดถึงตัวผม
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมถือว่าผมทำการค้า
ค่ะ
ผมได้แค่นี้ผมรู้ว่าโอเคพอแล้ว
ค่ะ
ส่วนที่เหลือต้องทำบุญ
ค่ะ
ไม่มีอะไรกฎเกณฑ์แน่นอน
ค่ะ
ทำได้มากก็ทำมากทำน้อยก็ได้น้อยถ้าหมายว่าทำได้รายได้มาน้อยก็ทำน้อย
ค่ะ
รายได้เยอะก็ทำมาเยอะ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยใช้แนวคิดแบบพอเพียงได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ
เพราะว่าแปลว่าไม่
เนี่ยพอดีผมลืมพูด
ไม่ ไม่ต้อง ไม่ใช่ว่าต้องหาไปเรื่อยๆ เมื่อกี้ฟังประโยคนึงคุณรามินบอกว่า
ผม
ผมได้แค่นี้พอใจแล้ว ถ้ามี
ครับ
มีแค่นี้พอแล้ว ก็จะแบ่งส่วนนี้ไปทำบุญ
ใช่ครับ
มีมากทำบุญมาก มีน้อยทำบุญน้อย
ครับ
อันนี้ก็คือความพอเพียง
พอเพียง
เพราะบางคนบอกไม่รู้จักพอ
ผมเลือกพอ
พอมีร้อยล้านก็อยากมีพันล้าน
ถูกต้อง
มีพันล้านก็อยากมีหลายพันล้าน
ก็ความวุ่นวายก็เกิดคำเกิดจากตรงนี้ไม่ไม่รู้จัก
ค่ะ แล้วก็ ทุกข์อยู่ตลอดเวลาไม่พอ
คำว่าพอ
ค่ะ
ถ้าเรารู้จักคำว่าพอ
ค่ะ
ผมว่าในโลกนี้ก็มีความสงบสุขเยอะ
ไม่ต้องรบกัน ไม่ต้อง ไม่ต้องสู้กัน
ไม่ต้องมาทะเลาะหรือเถียงกันอะไรกัน
ค่ะไม่ต้องขึ้นศาล เพราะคดีในศาลแพ่งเนี่ยก็เพราะว่าทุกคนจะเอาทั้งหมด
<laughs> จะ มองตัวเอง
ค่ะ
มองตัวเองว่าฉันถูก
ค่ะ
แต่ไม่ได้มองอีกฝั่งว่า เขาถูกหรือผิดหรือมาพิจารณาให้ช่าง ถ้ารู้จักคำว่าพอก็จะทุกอย่างก็จะ เรียบร้อย
ค่ะ
ก็เท่ากับ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านทรงบอกว่าพอเพียง แต่พอเพียงนี่ไม่ใช่ว่าเราพอ
ค่ะ
เราต้องรู้จักคำว่าพอ พอนี่ เป็นคำสั้นแต่ความหมายกว้างมาก
ค่ะ
แม้แต่ทั่วโลกก็ยังยอมรับ นะครับ เวลานี้ว่า
ค่ะ
คำสอนของท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านี่ เป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ
คือจริงฮะ มนุษย์เราต้องการ ต้องการ
ค่ะ
ต้องการนู่นต้องการนี่ไม่มีคำว่าพอ แต่ก็เกิดสิ่งที่ตามมาก็คือความวุ่นวาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลายๆอย่าง
ค่ะ
แต่ถ้าเรารู้จักคำว่าพอทุกอย่างมันก็จะนิ่งจะหยุด
ค่ะ ก็ถือว่ามี มีอุดมการณ์หรือมีแนวคิดที่เป็นหลักยึดในการดำรงชีวิต แล้วก็การทำธุรกิจด้วย
ครับแน่นอนต้องทำไม่ทำอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
ไม่อยู่ไม่ได้ฮะ
สิ่งเหล่านี้ค่ะ คุณพ่อสอนมา หรือว่าเรามาคิดเองตอนที่เราเรียนหนังสือ เราคิดเองตอน
ทั้งสองอย่างครับ
ค่ะ แล้ว
เนื่องจากคุณพ่อก็สอนคุณปู่ย่าอะไรสอนคุณพ่อคุณแม่ บวกกับที่ว่าผมก็ไปทำบุญและเห็น คนที่แย่กว่าเรามีเยอะ
ค่ะ
ต้องการให้เขามีความสุขก็เหมือนกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เดินไปเดินทางไปทั่วทุกจังหวัด
ค่ะ รัชกาลที่ เก้า จะออกเยี่ยมราษฎรราษฎรค่ะ
รัชกาลที่เก้าที่เยี่ยมราษฎร
ในถิ่นกันดาร
ท่าน ท่านเหมือนติดดิน
ค่ะ
ตามนั่งตามพื้น
ค่ะ
ถนนนั่นคือเก้าอี้
ค่ะ
นะฮะพื้นดินคือเก้าอี้เหงื่อทุกหยด มีค่าแต่ประชาชนทุกคนมีความสุข
ค่ะ
นั่นแหละคือสิ่งที่ พูดออก ไม่ทราบว่าจะพูดยังไงแต่ว่าเป็นที่ประทับใจของผมมาก
ค่ะ
นั่นแหละคือ ผมที่ว่าอยากจะทำบุญ ทำแค่ไหนก็ยังไม่เท่ากับท่าน
ค่ะ นอกจากนั้นยังทราบว่าคุณรามินเนี่ยจะแบ่งเงินไปช่วยองค์กรต่างๆทุกเดือน มีทั้งหมดกี่องค์กรนะคะ
ถูก โอ้จำไม่ได้สิบกว่าจำไม่ได้
เป็นองค์กรอะไรบ้างคะเท่าที่พอนึกได้
สิบสิบห้า
ทุกที่ทุกเดือนว่าต้องโอนเงินไป
มีมูลนิธิโรคไตโรคหัวใจ ประชาสงเคราะห์
ค่ะ
เด็กกำพร้า เด็กอ่อนพิการ
ค่ะ
ปัญญาอ่อน
ค่ะ
หรือ หน่วยงานอะไร มีหลายสิบกว่าหน่วยฮะ
ค่ะ
โรงพยาบาลสงฆ์ก็มีฮะ
อ๋อค่ะ
บ้านพักคนชราก็มี
อ๋อ ทุกเดือนเลยนะคะ
ทุกเดือนครับ
แล้วใครจะเป็นคนโอนให้คะ
และ
ตรงนี้ใครเป็นคนให้
ผมให้พนักงานเจ้าหน้าที่โอนให้
เขาทุก ทุกเดือนมีหน้าที่โอน แต่ละที่เท่ากันไหมคะ
โอนไป ก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละที่
อ๋อ
บางที่ต้องการเยอะผมก็โอนไปทำมาเกือบยี่สิบปีแล้ว
ค่ะ เกือบ ยี่สิบ ปีทำอย่างนี้ตลอด
บางที่ผมทำมากกว่ายี่สิบแล้วบางที่ก็เพิ่งรู้จักก็เริ่ม
อ๋อ อ๋อค่ะ ก็คืออันนี้ก็คือเรียกว่า
ก็แทนที่ผมจะไปเที่ยวอะไรผมก็ถือว่ามาเอาเงินนี้มาทำบุญดีกว่า
เพราะว่าคุณรามินทานมังสวิรัติตลอดชีวิตใช่ไหมคะ
ถูกครับ
แล้วก็ไม่ดื่มเหล้า
ไม่เคย
อ๋อ เพราะตลอดชีวิต
บุหรี่เหล้าไม่มี
ไม่มี เพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เลย
ไม่ ไม่เคยคิดด้วย
ก็เอาเงินตรงนี้มาทำบุญ
เพราะคนที่แย่กว่าเรามีอีกเยอะ
มีเยอะใช่
เราต้องการให้เขามีความสุข
ค่ะ
อย่างน้อยให้เลี้ยงดู บางทีบางบ้านมีปัญหาก็ช่วยมันไม่จำเป็นต้องให้เงินอย่างเดียวนะฮะให้
ค่ะ
ความรักก็ได้
ค่ะ
การที่ให้นี่ไม่ใช่จำเป็นต้องเป็นให้เงินหรือให้ทรัพย์สิน
ค่ะ
ให้ความรักก็ได้
ค่ะ
แค่ความรักอย่างเดียวเขายิ้ม ก็ถือว่ามีความสุขแล้วทั้งผู้ให้และผู้รับ
ค่ะ ทั้งผู้ให้และผู้รับ ท่านผู้ชมคะ ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ที่ดิฉันเชิญคุณรามินเดอร์ซิง สัจญาณศรีสกุล สัจเทพเนี่ยนะคะ เพราะดิฉันได้รู้จักคุณรามินเมื่อไป เอ่อ เรียนภูมิพลังแผ่นดินรุ่นที่สี่ ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ดิฉันก็งงมากแล้วเห็นคนอินเดียนะคะ พวก ศีรษะขาวเป็นเพื่อนอยู่ในรุ่น แล้วก็ใจดีมาก สิ่งที่ดิฉันประทับใจครั้งแรกคือคุณรามินเนี่ย อัดเทปซีดีพระพุทธเจ้าค่ะ ละครพระพุทธเจ้าเนี่ยมาแจกเพื่อนๆ ดิฉันก็เป็นคนที่ตอนนั้นก็ชอบละครพระพุทธเจ้ามากเลย รู้สึกว่าทำให้เราเนี่ยซาบซึ้งถึงประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีต พอคุณรามินให้มาดิฉันบอกโอ้โหให้เราแค่แผ่นอันเดียวไม่ไม่ได้ได้ อยากจะให้เด็กกำพร้าที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด พรรษาที่ลำพูน อยากจะให้เด็กปัญญาอ่อนอะไรต่างๆที่เขาได้ดู คุณรามินก็ส่งให้นะคะ ทีละสิบม้วน ยี่สิบม้วน สามสิบ แล้วแต่จะขอ ซึ่งดิฉันก็งงว่าเออเป็นคนอินเดียแต่ทำไม ส่งเสริมพระพุทธศาสนาโดยโดยอัดเนี่ยค่ะซีดีเนี่ยแจกให้ขอไปตามโรงเรียนต่างๆก็ให้ หลังจากนั้นคุณรามินก็โอนเงินไปช่วยเป็นค่าข้าวสารที่โรงเรียนเด็กกำพร้าอะไรต่างๆ ก็อันนั้นคือความประทับใจส่วนหนึ่ง พอหลังจากในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคต คุณรามินก็ไปที่สนามหลวง อันนี้ดิฉันก็ติดตามในข่าวของในกลุ่มเพื่อนๆนะคะ ก็เห็นไปแจกอาหารด้วยนั่นนี่ ก็เลยทำให้ดิฉันประทับใจว่า เอ๊ะ คนอินเดียคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ ก็มีใจ มีจิตที่เป็นกุศล แล้วก็มีความศรัทธาในศาสนาพุทธศาสนา แล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์ สองนาทีสุดท้ายค่ะ ให้คุณรามินฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการมีทั้งเมืองไทยและทั้งต่างประเทศค่ะ
อืม ท่าน องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่าน เป็น บุคคล ที่เป็นตัวอย่างที่ดีของพวกเราทุกคน นะฮะท่านไม่เคยเหน็ดเหนื่อย ไม่เคย หยุดทำงาน นะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างเป็นพ่อ ของ พวกเราทุกคน
ค่ะ
สมกับที่คำว่าพ่อพ่อมีแต่ให้
ค่ะ
ท่านให้ทุกอย่าง เราต้องเจริญรอยตามคำสอน ของท่าน นะครับ ถ้าเรามีโอกาสควรจะช่วยเหลือ เหมือนอย่างที่ท่านช่วยเรามาตลอด
ค่ะ
ขนาดเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนไม่สบาย ท่านก็ยังไม่หยุด
ค่ะ
นะครับนั่นคือตัวอย่างที่ดีซึ่งเรา เป็นลูกเราต้องทำหน้าที่ นี้ให้ คุณพ่อ
ค่ะ
ท่าน ภูมิใจ
ค่ะ
นะครับ ต้องรักกันเราจริงฮะทุกบ้านจะต้องมีทะเลาะกันแต่ว่า สุดท้ายเราก็คือพี่น้อง
ค่ะ
เราเป็นคนไทยด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ต้องเป็นกำลังใจนะคะ
ถ้ามีโอกาสทำความดีได้เมื่อไหร่ก็จงทำ
ค่ะ ต้องทำค่ะ ต้องเป็นกำลังใจแล้วก็ขอชื่นชมนะคะ
นะฮะ
คุณรามินเดอร์ซิงห์ สัจญาณศรีสกุลนะคะ สัจเทพ ซึ่ง เอ่อ มีแนวคิดนะคะ ในเรื่องของความพอเพียง ในเรื่องของการที่ เอ่อ นำน้อมนำ พระมหากรุณาธิคุณนะคะ แนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปฏิบัติ และยังบอกว่าเราเป็นลูกก็ต้องทำให้พ่อ เพราะพ่อทำให้เรามาเยอะนะคะก็
ครับ
อยากจะบอกทุกท่านค่ะว่าไม่ว่าคุณจะเป็น คน อยู่ที่ไหน ชาติอะไร ศาสนาอะไร หากคุณคิดว่าจะทำความดีเพื่อจะถวายในหลวงรัชกาลที่ เก้า แล้วทำได้ทุกวันค่ะ ไม่ใช่ว่าท่านสวรรคตไปแล้ว เราก็จะแค่ร้องไห้ ท่านสวรรคตไปแล้วเราจะแค่เสียใจคิดถึงท่าน เท่านั้นไม่พอค่ะ เราต้องทำความดี ตามที่ท่านเคยสอน ทำความดีตามที่ท่านเคยทำให้เราดู แล้วก็ทำความดี ตามแนวพระราชดำริที่พระองค์ท่านวางไว้ค่ะ รายการต้องขอกราบขอบพระคุณคุณ
ครับ
รามินเป็นอย่างสูงนะคะแล้วก็หวังว่ารายการนี้คงจะเป็นสื่อกลางนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ที่จะนำ เอ่อ คนดีๆที่มีคุณธรรมในทุกสาขาวิชาชีพ ในทุกองค์กรมาพูดคุยมาแบ่งปันประสบการณ์ แล้วท่านล่ะคะดูอยู่ได้อะไรจากการชมวันนี้บ้าง วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ